มื้อนี้มาตามหลวงตาวัดป่างวดที่ผ่านมาภูมิเจ้าที่มาบอกศูนย์เก้าหนึ่งเข้าเก้าหนึ่งลาง งวดนี้ภูมิเจ้าที่มาบอกอีกแล้วหม่องเก่านั่นล่ะเพิ่นว่า จะเป็นตัวใดลองไปติดตามหลวงตาวัดป่ากันได้เลยค่ะ
กรารนมัสการครับหลวงตาครับ
อืมเจริญพร
นี่นี่หมอเลยก็แม่ตุ้ยนะมาสองช่องคือเก่านะครับกลับมาตามในทางหลวงตาเนาะในงวดก้อนหลวงตานะครับ
ค่ะ
ให้ศูนย์เก่าหนึ่งเด้อนะครับ วงให้เก่าหนึ่งเต็มเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ยนะครับให้ล่างเป็นหาหนึ่งนะครับให้บนศูนย์เก่าหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับหมอเลยก็วงเก่าหนึ่งเขาเต็มเต็มๆเนาะ
ค่ะ
สำหรับหลวงตาวัดป่าเด้อนะครับเนี่ยอืมเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างศาลาเนี่ยประสงค์เนาะหลวงตาเนาะ
อืมพี่น้องติดตามเบิ่งเอา
ครับผม
ต่อไปทั้งหน้า
ก็มีคลิปหนึ่งเนาะหลวงตาให้มาเจ็ดเก้ากับแปดเจ็ดไปออกเพื่อนบ้านแปดเจ็ดเต็มเต็มๆเลยปูนะครับ ออกฟังเล่าวคนเด้อ
อันนี้ออกลาวค่ะ
ออกเล่าวแปดเจ็ดหมื่นนะครับเมื่อเขามาไทยล่ะ
ค่ะ
ออกเข้าออกเนี่ยเนาะ
เลขลาวมันออกแปดเจ็ด
อืมออกแปดเจ็ดนะครับ แต่ว่าลูกผู้ให้จะต้องวันนี่แม่นศูนย์เก้าหนึ่งเนาะ
อืมศูนย์ต่อหนึ่ง
วงกลมเก้าหนึ่งเต็มเต็มๆเลยพี่น้องครับ
ค่ะ
เอาเด้อพี่น้องเพื่อโชคมานะครับ อยากทำบุญกับหลวงตาวัดป่าเนาะนะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดกำลังสร้างศาลาอเนกประสงค์เนาะเฮ็ดก็ทันได้แล้วเนาะแม่ตุ้ยเนาะเฮ็ดแต่โครงเหล็กเนาะ
ค่ะมีแต่โค้งบ่ทันมีอั่นแนวมุง
เดี๋ยวสัมภาษณ์แล้วสิพาแม่ตุ้ยไปถ่ายเบิ่งให้นะครับ
แต่ช่วง
ถ่ายศาลาให้เบิ่งนะครับ ว่าหลวงตาเราขาดแคลนดีบ่
ค่ะ
มีโครงหลังคามีหลังกะสีไปจังซี่นะก็จะได้เห็นเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่โครงหลังคาบ่มี
โค้งหลังคาบ่มี
ก็หลายฝนแล้วนะครับก็ย้านสนิมขึ้นนะครับ ถ้ามารวยกับแม่ตุ้ยนี่ก็อยากไปสัมภาษณ์บุญให้หลวงตานั่นล่ะหลวงตาก็ปล่อยตลอดอยู่นะครับ FC เพิ่นก็ทันได้โชคมานำ
โชคต้นมัน
อืมงวดนี้
ขอให้พี่น้อง
FC เพิ่นได้โชคมานก็อยากร่วมทำบุญเด้อนะครับ
รวมทำบุญนำนะ
ก็ติดต่อกับมารวยแม่ตุ้ยมาได้เด้อนะครับเบอร์โทรมารวยก็0616737278
ค่ะเบอร์โทรแม่ตุ้ยก็ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปดแค่นี้เด้อค่ะ
อืมนะครับ ก็เป็นสองช่องเนาะที่มาซอยหลวงปู่เนาะ
ค่ะ
เฮ็ดสร้างนะครับ เพื่อให้ได้ ซอยหลวงตาสร้างศาลาอเนกประสงค์เด้อนะครับก็เป็นศาลาใหญ่เติบเนาะ
ค่ะ
ก็รับคนได้หลายอยู่นะครับก็ถือว่าจุดประสงค์ชัดเจนเนาะสำหรับแนวทางที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างนะครับ ที่จะมาซอยหลวงปู่เนี่ยนะครับถึกหน่อยได้หน่อยก็ได้ค่าไฟค่าฟืนเนาะปู่เนาะ
พอได้ใช้พอได้นั่น
อืมค่ากาแฟนะครับถึกหลายได้หลายคงจะได้ซอยเฮ็ดซอยสร้าง
เดี๋ยวแต่เมื่อพุทธเดี๋ยวแต่เมื่อพุทธเฮ็ดทั้งผลรับ
ครับวันนี้ก็มาตามอีกคือเก่านะครับเลขภูมิเจ้าที่ก็ได้ยินข่าวว่าปู่ได้มาแล้วนะครับอืมบ่ได้ถาโดนเด้ตามหลวงตาเฮาเนี่ยนะครับ อืม อันหลวงตาครับ ได้มาแล้วบ่ปู่งวดนี้
ได้ละ
เป็นผู้เก่าบ่ปู่
นี่ละ ผู้เก่านั่นล่ะ
ผู้เก่างวด
ผู้เฒ่าผู้เก่านั่นล่ะครับเด็กน้อย
091บ่ปู่
เออศูนย์ผู้ศูนย์เก้าหนึ่งล่ะ
แหม่พี่น้อง FC ที่ได้ไว้แต่บัดนี้
ผู้เก่าเนาะ
หลวงปู่ไว้หาดูในสังสังเกตมาเนาะ
ค่ะ
หลายคนก็สิมักลืม
อืม
คลิปแรกหลวงปู่เด้นะครับ
อย่าอย่าลืมเด้อ
คลิปแรกหลวงปู่นี่น้ำใดก็น้ำนั้นอยู่เด้
อย่าลืมคลิปแรกเนาะ
อืมๆส่วนใหญ่เพิ่นสิมักแม่นได้คลิปแรก
เพราะว่ามันถ่ายไว้แต่โดนคนเลย
คนลืมนะครับ
ลืม
พี่น้อง
เพราะว่าเราเรามาถ่ายแท่งหัวปีออกปั๊บเรามาถ่ายไปโลดชั่วเขา
ค่ะ
อืม
สิค้น
ก็ลืมเนาะ
ตัวหนังสือออกมา
ค่ะ
ก็อยากให้พี่น้อง FC นะครับเบิ่งแล้วก็ลองซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ถือลอตเตอรี่ไว้เลย
ค่ะ
มาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็เขียนไว้แน่นะครับ เพื่อจะบ่ได้ลืมเนาะ
กันลืมเนาะ
หลวงตาเราก็ถือว่าแม่นเติบเด้
เดี๋ยวนี้ว่ามันนั่นอยู่ดอก
หางเที่ยก็ลดทีละแต้ม
ค่ะ
งวดว่าหันนี่91ตรงๆเลย
ขาถ่าย ขาถ่ายนี่เต็มเฟรมแล้วหมด
คือได้ยินว่าภูมิเจ้าที่ว่าหลวงตาบ่ต้องไปเอาไสดอกในพรรษานี่
บ่เออเขาว่าบ่ให้ไปเอาไสเขาสิเอาให้อยู่นี่บอกอยู่นี่ยังว่าสิแต่งยังรับเขา ตอนรับเขาแต่งขันห้าขันหมากเบกซ้ายขวา
ครับ
ให้เขา
ว่าไงพรรษานี่ปู่บ่ไปเอามื้อแล้ว
บ่เอาอยู่นี่
เอาแต่อยู่วัดของเนาะปู่เนาะ
เอาอยู่นี่เออผู้อื่นหาทางอื่นมันก็ยากเราเรา
ครับ
มาเราก็เขียนให้ถ่ายไปโลด
อืมเคยไปแล้วเนาะปู่ไปทางอื่นก็ลำบากเนาะ
รอบ รอบรอบสุดท้ายเราก็มาเบิ่ง
ครับ
มันมันสิเคียงหรือบ่เคียง
เออสิย้ำตัวเก่าบ่เป็นตัวใหม่
เพราะว่าตัวตัวต้นนี่ให้เขาเจ้าหาจองไว้เลย
โอ้หมายถึงว่า คลิปแรกตัวนี้เนาะปู่เนาะ
คลิปต้นนี่เออ
ให้พี่น้อง FC หาซื้อลอตเตอรี่ไว้
เออคลิปหกนี่หาไว้โลด
กับเขียนไว้แน่อย่ามันต้องบ่ลืมเนาะ
อืมยังมันจั่งอั่น
ค่ะ
อืม
บ่เขิน
ครับ
ต่อไปทางหน้า
สังเกตแล้วปู่ให้นำใดมันก็เข้าอันแรกนี่แหละคลิปแรกนี่แหละนะครับ
มันจั่งบ่เขิน
อืมงวดนี้เพิ่นว่าว่าได้ล่ะปู่
อือ
ผู้เพิ่น
ว่าก็ว่าอั่นนี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะ ปันให้เท่านี้ล่ะเด็กน้อยหกคนเดี๋ยวหยังแหน่บ่มีแนวให้เขา
อืม
เขาว่าจั่งซี้ในความบอกผู้เฒ่าเด้
เด็กน้อยหกคน
อือเดี๋ยวหยังแหน่ก็เลยหลวงตาเลยว่าบ่แม่นหกห้าแปดบ่หลวงตาเลยว่าจั่งซี้
เอาในฝันบ่ปู่
ในฝันเดะ
เขาได้วางได้ล่ะปู่บัดนี้
ว่าแล้วเขาย่างออกหนีไปเลย
เด้อืมเด็กน้อยหกคนสิให้หยังแหน่สิบ่ปู่ว่า
ให้หยังแหน่หกคนนี่ก็สิปันอยู่
ครับ
ก็สิปันพาข้าวพาน้ำให้เขากินล่ะ
อืมก็หมายเนาะปู่เนาะ
ความหมายนั่น เออเออ
ผีมาหกคน เป็นผีบ่ปู่
เป็นผีน้อย
ผีน้อยเนาะนะครับ ลองพิจารณาเด้อนะครับ แต่ว่าหลวงตาว่าบ่ต้องไปตียากหรอก เขาได้เป็นตัวแล้ว
อืมซอยเป็นตัวเลยบ่ได้ตี
ผู้เป็นผู้เว้าขึ้นแม่นบ่
เนี่ย
ว่า658ในฝัน
หกห้าแปดเลยตีหกห้าแปดเลย
อืมเนาะนะครับก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับเลขหลวงตาเด้อนะครับ658เนาะอืมนะครับ เป็นเลขที่หลวงตาได้มาแบ่งปันเด้อนะครับ658ตัดให้65 58 68เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
กับซ้ำนี่ล่ะนะครับ อืมเป็นภูมิภูเขาเนาะปู่เนาะ
ผู้เก่า
ที่ให้091บ่ปู่
ศูนย์เก้าหนึ่งผู้ให้ศูนย์เก้าหนึ่ง
อืมงวดนี้มาแล้วก็มาขอ อืมว่าหกคนมานี่สิให้หยังมาเด้อปู่
ให้หยังว่าซั่นเขาว่าเลยว่าสิแบ่งพาข้าวแล้วให้มัน
อืมเรียกให้ก่อนนะครับ
มันก็เลยแปลว่าหกห้าแปด
อืมโดตาตีประมาณนี้นะครับหกห้าแปดเด้อนะครับอืมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ
พิจารณาเบิ่ง
อืมหรือจังใดเนี่ยมาตามทีหนึงเพื่อความชัดเจนเนาะ
ตามทีหลังอืม
อืมก็ถือว่า
โดยมาปึ๊บ มันแล้วปึ๊บมันสิมาเข้ามาเลยยามมื้อแลง
อืมครับ
ยามเราอธิษฐานมันสิมาเลยเลย
เดี๋ยวออกปั๊บปู่ก็เขาก็มาสุดเลย
มาชวนเลย
มากันนี่เป็นผู้ชายเพิ่นบ่ปู่
ผู้ชายกับผู้หญิงแต่เด็กน้อยนำคนมีหกคน
โอ้ความหมายนี่เป็นผู้ชายผู้ใหญ่
ย่าง ย่า ย่า
กับแม่หญิงผู้หนึ่งเป็นผู้ใหญ่เบิด
ผู้หญิงผู้หนึ่ง ผู้ใหญ่หมด
เด็กน้อยมานำกันหกคน
หกคนย่างนำคนมา
เขาเรียกว่าอันเขาว่าอะไรกับปู่เขาว่าอะไรกับ
เขาว่าสิเอาหยังเขาว่าจั่งซี้
เออ
ก็เลยลุกขึ้นมาได้นั่งเลยตีตีว่า มันต้องบอกเลขหกแปดห้าหกแปดนี่มันต้องบอกมันต้องมา
อืม อ่าหกแปดหกห้าแปดเนี่ยเนาะปู่เนาะ
หกห้าแปดบัดนี้เลยมาก็เลยมาเบิ่งเลขคำนวณ เลขทำนายฝันมันเข้าอยู่
อืม เข้ากันเนาะปู่เนาะ
มาเบิ่งเลขทำนายฝันไทย
อืมก็ลองพิจารณาตามนี้เด้อนะครับหกห้าแปดหรือจังใดก็ต้องรออีกรอบหนึงเนาะแต่ฟังเบิ่งก็ต้องตาต้องใจแล้วก็ต้องซื้อเนาะ
แต่รอบนี้เขาเจ้าเน้นรถนี่เอาไปใหม่
ครับ
ที่เขาอยู่เขาเจ้าเน้นเลย
อืมให้เน้นไว้เนาะปู่เนาะ
เขาเจ้าเน้นเลยเขาเจ้ามัก
อืมหามักเนาะสิมักกันเนาะ
เมื่อนั้นมันไปยาค่าเขาเจ้ามาเฮ็ดหยังเนาะมันเลยว่าบ่มีเลขปู่มีซื้อเลยสามเก้าหนึ่ง
อืม
กับศูนย์เก้าหนึ่งว่า
อืม
จะเป็นต่ำเป็นบน
โอ้ ครับ
อีกหนึ่งว่าเลขเล่านี่ว่าเลขเล่าก็บอกตัวเจ็ดแปดนี่ล่ะ
อืม
มันมักมันว่า เขาเลยมาเฮ็ดเลขเล่าให้เบิ่งมันไปจั่งซั้นเขาสิเอาอยู่สองสามตัวหลัง
ครับ
ตัวหน้าเขาบ่เอาว่า
อืม อืมลองเบิ่งเด้อนะครับ
มันว่าพุ่นละมันแม่นก็สิมาหาอีกดอกสิเอาไปเจิมไปเอาไปเจิมร้านนำ
ครับ อืม
ย่าให้มันย่าที่มันขายลาบขายเนื้อขายเนื้องัวอยู่บ้านป่ายาคา
ครับ อืม ครับบันไปยาค่าเนาะปูเนาะ เอาเด้อนะครับสรุปบางวันนี้ปูนะครับ ในแนวทางมากเนาะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงพาเด็กหน่อยมาหกคนเนาะผู้เสียหยังจังซี่นะครับ ประมาณความหมายเขาเนาะปูก็เลยเว้าขึ้นว่าหกแปดเนาะนะครับ ในฝันนี่แหละหรือพี่น้องกินวางได้ลองเบิ่งเด้อนะครับ แต่ปูเพิ่นให้มาหกห้าแปดเนาะเพิ่นวางได้เพิ่นก็วางสิล่ะนะครับหรือจะเป็นห้าหกแปดก็ได้อย่างนี้ปูวางซั่นเนาะอาจจะสลับตำแหน่งกันหน่อย นะครับก็แล้วแต่แต่ว่าที่แน่ผู้เขียนให้นะคือหกห้าแปดตัดให้หกห้าห้าแปดหกแปดตัดลงลงตาวัดป่าเด้อนะงวดก่อนก็เขาเตรียมเก้าหนึ่งเนาะนะครับงวดนี้ก็ให้โชคให้มานนะครับให้มานักไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะหรือจังไดเขาก็มาตามเช่นนึงเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
หามีการเปลี่ยนแปลงหาปูเลี้ยงเขาแล้วหาเขามาบอกไม่เป็นตัวอีกนะครับ หามีโชคมีชัยกันเอาสั่นก็กราบนมัสการะหลวงตาเด้อนะครับขอ FC โชคมานำคือเก่า
มีโชคหมานคือเก่า
ครับผมเดี๋ยวเราจะไปทายน้ำไปตุ้ยเด้อนะครับทายสลาเบิ่งก่อน.